ความสุขนั้นเป็นยอดปรารถนาของทุกคน ไม่มีใครที่ไม่คาดหวังชีวิตอันผาสุก แต่น่าแปลกที่คนส่วนใหญ่กลับรู้จักความสุขน้อยมาก มักเห็นว่าความสุขเกิดจากวัตถุสิ่งเสพเท่านั้น ต่อให้ได้เสพได้ครอบครอง จึงมีความสุข เงินจึงกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของชีวิต แท้จริงแล้วยังมีความสุขที่ประเสริฐกว่านั้นอีก เช่น ความสุขที่เกิดจากใจอันสงบ ความสุขที่เกิดความภาคภูมิใจเมื่อได้ทำความดี รวมทั้งความสุขเมื่อได้ละวาง ความสุขประเภทหลังนั้น โดยไม่ต้องอาศัยวัตถุสิ่งเสพแม้แต่น้อย แม้ร่ำรวยก็มีความสุขได้ เป็นสุขที่พบได้กลางใจเรา เป็นเพราะมองไม่เห็นความสุขดังกล่าว ผู้คนจึงพากันดั้นด้นแสวงหาความสุขที่อยู่นอกตัว แต่ไม่ว่าจะมีหรือได้มากเท่าไหร่ ก็ไม่พบความสุขที่แท้จริง ต่อเมื่อหยุดแสวงหาสิ่งภายนอก หันกลับมามองตน วางใจให้ถูก ดูแลใจให้ดี ก็จะพบความสุขอันประเสริฐได้ไม่ยาก เป็นความสุขที่สัมผัสได้ แม้ประสบกับความเจ็บป่วย พลัดพราก หรือยากไร้ คลิปนี้ขออนุญาตเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานนะคะ